สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับอ่าสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร Account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับโพสต์นะครับหรือว่าดันฟีดก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้ครับอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์ครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะอ่ะให้เราเข้าไปเลยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์หรือว่าหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือยังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนนะครับอ่าให้เราเข้าไปที่สมัครใช้งานด้านล่างที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนอะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะอ่าตรงนี้ครับจะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมมาไปติดกันด้วยนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากด sign up with Google ด้านบนสุดตรงนี้ได้ครับก็คือแปลว่าลงทะเบียนด้วย Google เนาะอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกกันเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกกันเสร็จนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับในภายภาคหน้าที่คุณผู้ชมกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าว่าหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากด sign in with Google ตรงนี้ได้เลยครับก็คือแปลว่าลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google เนาะอ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับอ่าแพลตฟอร์ม Instagram ก็อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมากันเลยเนาะอ่าทีนี้ครับเขาจะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มกันได้เลยเนาะอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกหัวข้อตามผมเลยกันครับให้เรามาเลือกหัวข้อถูกใจ Instagram ไม่ลดลงตรงนี้เนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับอ่าตรงช่องบริการเขาจะมีทั้งหมดสามตัวบริการครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาเลือกตามผมด้วยกันนะครับให้เรามาเลือกตัวแรกตัวนี้กันเลยเนาะ อ่าทีนี้ครับมาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาก็จะมีการเขียนแจ้งเตือนแล้วก็มีเขียนข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะคุณผู้ชมก็จะเดินมาแวะอ่านกันด้วยนะครับอ่าให้เรามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเรานะครับ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยครับผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับแล้วกดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะแต่เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับแล้วก็เอาไว้เช็คข้อมูลอื่นๆนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนตรงนี้ครับจะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์โพสต์ผิดนะทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับอ่าวิธีการเช็คว่ามันคือลิงก์โพสต์ลิงก์โพสต์ของเราเปล่าก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ อ่ะทีนี้ครับมาดูตรงหน้าด้านหน้าสุดครับตรงนี้จะเป็นเลข ไอ ดี สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับส่วนด้านขวาสุดครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในช่วงอะไรนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปโดยการก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมี สอง ช่องทางในการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงอ่าช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเนาะอ่ามาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าช่องทางที่สองก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตนะถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินได้เลยเนาะอ่าทีนี้เรามาช่องต่อไปก็คือช่องยอดเงินตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยนะครับอ่าส่วนด้านล่างสุดครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเอ้ยขอไปครับส่วนด้านล่างสุดจะมีจะมีจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมดสามยอดไลค์นะครับเดี๋ยวให้เราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ขึ้นหรือยัง อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดไลค์ที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยสามยอดไลค์เลยเนาะอ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่าคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้ครับอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นๆครับหรือว่าแนะนำให้กับคนที่รู้จักครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำโดยเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็แบบเป็นการเปิดสร้างรายได้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะอ่าทีนี้เราไปเมนูต่อไปครับคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินเนาะอ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอ่าเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็แนบไฟล์ตรงนี้ครับแนบไฟล์ตรงนี้เหมือนเป็นการแบบว่าแนบไฟล์รูปภาพหรือว่าแนบไฟล์อะไรมาก็ได้นะครับที่จะทำให้แอดมินเขาเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเนาะอ่าแล้วก็กดส่งด่วนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ